ทำเอาฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อมีข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าตรวจค้นบริษัทสอดอสไตล์จำกัดของเน็ตไอดอลและยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างสอดอสไตล์หรือว่าเส้นด้ายพิมพ์ลดาแววธงใสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 24 มิถุนา ตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังเข้าตรวจสอบบริษัทสอดอสไตล์จำกัด บริษัทไดนี่กรุ๊ปจำกัด บริษัทคาเมลบิทคลิสจำกัด บริษัทแฮปปี้ทรีเฟนจำกัด ตั้งอยู่บริเวณถนนพหลโยธิน แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของนางสาวพิมรดาแววธงใส หรือว่าเส้นด้ายสอดอสไตล์อายุ 32 ปี และแฟนหนุ่มยูทูบเบอร์และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง สืบเนื่องจากที่ก่อนหน้านี้นางสาวพิมรดาได้กลายเป็นที่วิจารณ์ตามสื่อออนไลน์ต่างๆ เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันอย่างฟุ่มเฟือย หลังโพสต์ข้อความว่าได้เสียเงินจากการเล่นพนันออนไลน์เพียง 3 เดือนสูญเงินกว่า 25 ล้านบาท จนทำให้มีประชาชนบางส่วนเกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของแหล่งทรัพย์สิน ก่อนที่จะมีผู้ยื่นเรื่องร้องเรียนขอให้มีการตรวจสอบ เบื้องต้นพบบริษัทดังกล่าวบางแห่งไม่ได้ยื่นงบการเงินต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าภายใน ในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด อีกทั้งในอดีตที่ผ่านมา เคยยื่นงบการเงินมีค่าใช้จ่ายสูงเกินกว่าความเป็นจริง ไม่สอดคล้องกับทรัพย์สิน และพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยตามที่ปรากฏบนสื่อออนไลน์ รวมถึงการใช้เงินเล่นการพนันตั้งแต่ปี 2561 ถึงปัจจุบัน รวมมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท จึงน่าเชื่อว่ามีความผิดปกติทางบัญชี และอาจเกี่ยวเนื่องไปจนถึงการเสียภาษีประจำปี จึงเชิญตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาตามพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคม และมูลนิธิ พ.ศ. 2499 และพรบการบัญชี พ.ศ. 2543 ในความผิดฐานไม่ได้จัดเก็บเอกสารทางบัญชีไว้ที่สถานประกอบการ ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาท ไม่ได้จัดทำใบหุ้นมอบให้กับผู้ถือหุ้น อันเป็นความผิดตามมาตรา 8 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท ไม่ได้จัดทำสมุดทะเบียนผู้ถือหุ้น อันเป็นความผิดตามมาตรา 10 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท มีการย้ายเปลี่ยนแปลงสำนักงานและเพิ่มสาขาที่ใช้ในการประกอบกิจการ ซึ่งไม่ส่งคำบอกการเปลี่ยนย้ายสำนักงานแก่นายทะเบียนที่จดทะเบียน อันเป็นความผิดตามมาตรา 14 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาท ซึ่งจากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องเอกสารทางบัญชีของบริษัทเพิ่มเติม เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป และเมื่อส่องไปดูความเคลื่อนไหวในโซเชียลของสอดอก่อนที่จะมีข่าวว่าเธอนั้นโดนตำรวจบุกค้นบริษัทดังกล่าวก็พบว่าก่อนหน้านี้เธอเพิ่งจะมีการโพสต์ Facebook สอดอสไตล์วันที่ 23 มิถุนายน เวลา 10:37 น.ซึ่งเป็นภาพที่สอดอเดินทางกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น ขณะที่โพสต์ต่อมายังเป็นการลงคลิปคอนเทนต์ตามปกติเปิดเมนูครัวมินิมอลต้มอึ่งไข่ให้เพื่อนบ้านไฮโซขับแลมโบกินี่กินซึ่งโพสต์นี้เป็นโพสต์สุดท้ายก่อนจะมีข่าวถูกตำรวจเข้าตรวจค้นบริษัท
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ